ขึ้น
ผมกดไม่ได้อะพี่
พร้อมกันกดพร้อมกัน
ไอ้นี่กด E ก่อนก็ได้ค่อยกด Alternate ตามก็ได้ กด E ค้างไว้อะแล้ว Alternate ก็ได้
มันจะมีข้าง spacebar ซ้ายมืออะคุณเห็นไหม
นั่นแหละฮะ
มันเลื่อนรถไหมอะพี่
ไม่ครับ
ไม่ลด
ตบเล่นกันได้ครับ
มันแค่ล้มหน้าขมำเฉย
พี่
ๆมันเอาไว้เล่น
ผมอยู่ดีๆมันก็มีปืนเข้าตัวพี่มันราคาประมาณเท่าไหร่อะพี่
ปืนกระบอกไหนเทสให้ดูเลย
แล้วผมมันถือได้ไหมพี่เนี่ย
อ่าแต่ถือได้แต่ถ้าตำรวจเห็น
คุณครับทำไมคุณถือมีดจังซี่แบบนี้
เอาไหนเทสไว้
เดี๋ยวโคตร
อุ้ยน่ากลัว
พี่ชัก
ดูปืนกระบอกไหน
ชัก จับจับมันจับมัน
สไนใช่ไหม
จับจับจับ
ว่าไงคะ
จับดิเนี่ยแทงอยู่เนี่ยไอ้สองคนเนี้ย
ว่าไงพี่สักกลิน
จับดิ ไม่เห็นแล้วนะมันแทงเนี่ย
เฮ้ยมันแทงเฮ้ยเฉยโอ้โห
เอาสิเนี่ยเอาสิ
โอ้ย
จับจับจับ DM ด้วย
โอ้ยจะมาควาง
นั่นน่ะสองคนนั้นน่ะ
โทษไม่ใช่
น่ะวิ่งไปนู่นแล้วใส่หน้ากากนั่นน่ะ
คุณโรงพยาบาลไหมเอาเดี๋ยวตัวผมมียาชุบอยู่สักครู่นึงเดี๋ยวสักครู่สักครู่สักครู่
โอเค